ไปดูเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเพราะว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่ง จริงๆคือเขาโอ้โหต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างมากคุณหน่อยแน่เพราะว่าโอ้โหตอนนี้ยากจนไม่มีรายได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทางจังหวัดเนี่ยเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือคุณยายท่านนี้แล้วปรากฏว่าพอไป search ข้อมูลดูนามสกุลของคุณยายไปตรงกับผู้หญิงท่านหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็เลยติดต่อไป
เอ๊ะ รู้จักกันไหม
ปรากฏมันเหมือนเป็นพรหมลิขิต
เงี้ยเหรอ? โอ้
เฮ้ยพอถามชื่อลักษณะรูปพรรณสันฐาน นี่มันแม่ฉันนี่นา
ไม่ได้รู้จัก ไม่ได้เจอกันมาติดต่อมา
ขาดการติดต่อกันมาเกือบเกือบห้าสิบปี
โอ้โฮ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อต้องใช้คำว่าวันนี้ที่รอคอยของจริงฮะเราไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะครับนี่คือเรื่องราวของคุณยายพิมพ์นี่นะฮะคุณยายพิมพ์วัยเจ็ดสิบสามปีนะครับนี่เป็นภาพที่ได้โอบกอดกับลูกสาวนะครับที่พลัดพรากกันมานานเกือบเกือบห้าสิบปี
อืม โอ๊ย แล้วก็
มันเนี่ยทุกคนที่ได้เห็นทุกคนที่ได้เจอแม้ว่าจะไม่ใช่ญาติไม่เคยรู้จักกัน ถ้าอยู่ใกล้ๆเราจะสัมผัสได้ถึง ความปลื้มปิติยินดีคุณไหนแน่
โอ้โฮ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจะได้
ใช่
มีโอกาสได้กอด
ได้เจอใช่
แม่อีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็แม่เองก็ไม่คิดว่าจะได้เจอลูกสาว
โอ้โห
โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อนะว่าการที่วันหนึ่งการตามหา
ครับ
ว่าใครจะมาช่วยเหลือเนี่ยนะ เพราะว่าคุณยายบอกไม่มีญาติ
ใช่ ใช่
ไม่มีบัตรประชาชนด้วย
คือคือเรื่องนี้จริงๆมันเกิดขึ้นจากคนที่เขาอยู่แถวนั้นไปเจอคุณยายพิมพ์แล้วคุณยายพิมพ์เนี่ยคือต้องการความช่วยเหลืออย่างมากเนื่องจากจากการไปพูดคุยกับคุณยายคุณยายบอกว่าไม่มีญาติเลยไม่มีบัตรประชาชนแถมได้รับอุบัติเหตุขาหัก
โอ้โฮ ค่ะ ต้องการช่วยเหลือเนาะ โอ้โฮ เออ ค่ะ
จริงๆต้องมีไม้เท้าเนี่ยไม้เป็นพวก
อ้าว ค่ะ
walker ไว้ประคองตัวเองแกก็ไม่มีเงินที่จะไปหาไม้มาประคองตัวเองก็เลยมีผู้พลเมืองดีใจดีนะ
เออ
ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลแล้วก็เรื่องนี้มันก็ไปถึงหูหน่วยงานราชการในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรี ก็เลยไปสอบถามติดต่อกันจนกระทั่งไปเจอข้อมูลข้อมูลหนึ่งมีคนมาทำบัตรประชาชนคุณหน่อยแน่
อืม
นามสกุลเดียวกับคุณยายเลย
ค่ะ
ก็เลยลองติดต่อไปว่ารู้จักไหมเป็นญาติกันหรือเปล่าปรากฏว่าพอพูดคุยถามไถ่กัน เอ้าคุณยายพิมพ์คือแม่ของฉันเอง
โอ้โฮ ลูกสาวบอกเลยว่านี่คือแม่
โอ้โห
นะ ดีใจเลยนะคะ
นี่เราอ่านไปแล้วยังขนลุกเลยอะ
เจ้าหน้าที่ก็
ติดต่อไปใช่
ตกใจกันด้วยไปตาม ๆ กัน ก็เลยพามาเจอ
ใช่ลูกสาว
ที่บ้านของคุณยายเลยใช่ไหมคะอื้อฮือ
ลูกสาวชื่อว่าคุณมา มามารุมารุฉัตรนะฮะมารุฉัตรนะครับก็ก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยอะไม่เพราะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันในคุณหน่อยแน่
ค่ะ อ๋อเห็นว่ามาจากกาญจนบุรี
สกลนครสกลนครมามามาที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็มาเจอคุณแม่ก็ได้โอบกอดกันนี่แหละฮะ
อ๋อมาสกลนครแล้ว โอ้โฮ จะพากลับไปด้วยกันเลยใช่ไหม?
เดี๋ยวจะกลับพากลับไปอยู่ด้วยกัน
โอ้ดีจังเลย
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงลูกลูกสาวหน่อยนะฮะ
ค่ะ
เล็ก
แต่
ยังเด็กน้อยยังเรียนหนังสืออยู่
มันไม่รู้แหล่งเลยว่าแม่ไปทางไหน
อืม
ทำอะไรที่ไหน เพราะว่าช่วงนั้นก็ตอนนั้นที่แม่จากมาก็
พวกยังน้อยๆอยู่เนาะ
เล็กอยู่
อืม
พอโตมาก็ก็คุยกับน้องสาวว่าเออถ้าแม่แกยังมีชีวิตอยู่แกก็คงมาหาเราเองเพราะเราก็ไม่ได้ย้ายไปไหนถิ่นฐาน
เพราะข้อมูล
อืม
เราก็อยู่คนนครพนมอยู่แล้ว
ข้อมูลแกไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เราก็อยู่ตรงที่แม่อยู่
ใช่ใช่แกรู้จากบ้าน รู้จากบ้านถ้าแกไปอ่ะ
อืม
แต่นี่แกไม่ไปเลย
อืม
แกไม่ยอมกลับไป ก็คุย
แล้ววินาทีที่เขาติดต่อไปว่าเนี่ยคุณแม่เนี่ยเจอคุณแม่แล้วเรา
เห็นติดต่อคนนี้ครั้งแรก
ยังไง
ตกใจ
อ่า
ตกใจ
ตกใจนึกว่าแม่พิมพ์ที่ไหนคะยังว่านึกว่าแม่โทษนะนึกว่าแม่เสียแกแกตายไปแล้วมันตั้งนานเนาะทั้งสามสิบสี่สิบปี
คิดคิดว่าแม่เสียไปแล้ว
เออ
ก็เลยบอกแกมีแกมีลูกสาวชื่อปูเล่ก็ดีใจเลย
อืม
แม่ยังอยู่อ่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะไปเอาแม่ไปดูแลยังไงอ่ะทีเนี้ย
ก็ต้องเอาไปดูแลไปเลี้ยงจนกืว่า
อ ม
นั่นแหละ
อืม
ดีใจพอรู้ว่าแม่
ไอ้เพชร
อยู่ก็รีบตีรถบ้านเลย
ไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้อ้วนกันเลยไหน
อืม
ไอ้เพชรอ้วน แก
แม่เนาะยังไงก็รักถึงไม่ได้ดูแลเรายังไงก็แม่
อืม อืม
ไอ้อ้วนกันเสียอะไร
เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะ ที่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหน แต่ว่าถ้ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คนในครอบครัว หรือว่าคนที่เรารักจะได้เจอกัน ต่อให้นานแค่ไหนมันก็สามารถรอได้นะคุณเอ๋ยเนี่ยนะ
แล้วก็ต้องชื่นชมนะว่าคุณมายุฉัตรเนี่ยเป็นลูกกตัญญูจริงๆนะเพราะว่าจริงๆคุณยายมีลูกสี่คนนะคะแล้วก็พอคุณยายออกจากบ้านมาเห็นบอกว่าคือออกมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย
ครับ ใช่ อายุสิบหก
เออก็ยังวัยรุ่นอยู่นะคะแล้วก็ย้ายออกจากบ้านมาไกลเลยลูกก็ไม่รู้จะติดต่อแม่ยังไงแล้วผ่านมาเกิดห้าสิบปีไม่น่าเชื่อนะพอรู้ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่
อืมใช่ใช่ใช่ ก็รีบเหมารถมาเลย
เหมา รถตู้มาเลยอ่ะ
จากสกลนครแล้วก็หลังจากนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาแม่เนี่ยไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดสกลนครก็ต้องขอแสดงความยินดี แล้วก็ดูแลกันให้ถึงที่สุดแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ให้สมกับการรอคอยมานานถึง ห้าสิบ ปีนะครับ
ปลื้มใจด้วยจริงๆเลยนะคะก็ใครที่อยู่กับครอบครัวอยู่กับคุณแม่แล้วใช้ช่วงเวลานี้ให้ดีที่สุดเลยนะคะ
ครับ